คน5ประเภทที่แตกต่าง คนสำเร็จ คือคนที่ทำจนได้ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคหรือปัญหาสักเพียงใด จะทุกข์จะท้อหรือเหนื่อยสักเพียงใด คนเหล่านี้จะมุ่งมั่นและตั้งใจทำมันจนสำเร็จ คนที่จะสำเร็จคือคนที่ทำไม่ได้ แต่มุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำหาวิธีการ และทำมันจนสำเร็จ คนล้มเหลว คือคนที่ไม่คิดจะทำอะไร และสุดท้ายก็ไม่ลงมือกระทำ และมันก็ล้มเหลวในที่สุด คนที่ไม่มีค่า คือคนที่ทำได้ แต่ไม่คิดจะทำ และใช้คำว่าเดี๋ยวมากั้นกลาง สุดท้ายก็ล้มเลิก และล้มเหลวในที่สุด คนที่เป็นภาระ คือคนไม่คิดอะไรเลย และไม่คิดที่จะลงมือกระทำด้วย นี่คือคน5ประเภทที่แตกต่าง
ตัวฉัน คนอย่างตัวฉัน ใครจะมาสนใจ คนสวยคนที่ดีพร้อม เขาก็มองข้ามไป เพราะฉันมันเป็นคนแบบปันปอนทั่วไป ไม่เห็นจะมีดีที่ใด ชีวิตไปวันๆได้แต่ฝันจะมีใครอยู่ข้างเคียง ยามเหงา ได้แต่ทนเอา เราเกิดเป็นผู้ชาย เชียมไว้ ได้แต่เจียมหัวใจ ได้แต่คอยสักวัน และแล้วก็เจอคนแบบปนปอนเหมือนกัน ตัวฉันจึงมีคนรู้ใจ ไปไหนก็ไปกัน ต่างก็รู้ในใจกัน เรามั่นใจ